สวัสดีครับพี่น้องพ่อกับเฮาเลาะเล่นกินเนื้อครับผมห่วยคือบิดนี้ละบานนี่ มาท้าแล้วครับมื้อนี้พ่อกับสร้างลุงนะครับนี่ มาจากตะการพืชผลหมดเลยพี่น้องนี่เอาตะไลมาพร้อมนะครับมาจูดเล่นกับเลาะเล่นกินนะครับผม ที่เด็ดทอนี่หูกันนะครับนี่เนาะ
ทอนิ้ว สิบแปดเส้น
เดี๋ยว สิบแปดเส้นนี่ เนี่ยอย่าเวียนนี้ที่ละเอาบังไฟหน่อยมาเบิ่ง เอามาเอาไฟหน่อย นี่ครับวันนี้เขาจะจูซี่บังนะครับพี่น้องท่อนี่สองบังนะครับของอาจารย์ลุงนะครับตัวนี้ครับเป็นของผมนะครับรอเล่นกินนะครับ ตัวนี้ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมานะครับก็ต้องมาเทสหูให้เพิ่นนะครับเพราะว่า คลิปแรกเฮ็ดไปสามหุนแท่งหูสามมิลลงโตนะครับพี่น้องนี่เรียบร้อยนะครับขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่ามันยังอยากแห้งอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่ปล่อยนี่ อาจจะมีความผิดพลาดได้นะครับแต่ว่ามือนี้รอเล่นกินขยายมา สามจุดห้า แล้วก็สี่มิลนะครับผม เดี๋ยวจะจุดของอาจารย์ลุงก่อนเนาะ เอาของแท้ขึ้นก่อนนะครับผมยัดใจไหมอาจารย์ยัดหรือเปล่า
ใส่ก็ไฟวะ
เอาหาไฟไหม นี่ครับพี่น้องเป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับ บ่ต้องห่วงครับอยู่ด้านหินพี่น้องโล่งโจ้งนะครับนี่ ห่างไกลชุมชนนะครับผม บังไฟนะครับทอสามหุนนะครับใครสนใจก็ inbox มานะครับพี่น้องช่วงนี้ผมเปิดรับออเดอร์เลยนะครับเพราะว่า เรียกร้องกันนะครับสามหุนนะครับเพียรแน่อาจารย์นะครับอาจารย์ นี่ครับผลิตแล้วครับ ปีหกห้านะครับล็อตแรกนะครับนี่ สิเทศหู้ว่าจะผ่านบ่นะครับผม ถ้าผ่านก็คือ นี่นะครับเบิ้งสองบังนะครับเดี๋ยวจะสรุปว่า สามจุดห้า กับสี่มิลตัวใดรอเล่นกินเดี๋ยวนะครับเพราะว่ามือทั้งนี่ก็คือเฮ็ดไปหนึ่งกระสอบนะครับยี่สิบห้ากิโลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากได้เอาไปจุดนะครับก็ลองเบิ้งนะครับแต่ว่าก็ในการจุดนะครับให้อยู่ที่โล่งห่างไกลชุมชนนะครับแบบนี้สี่นะครับผมนี่ ที่โล่งๆนะครับห้ามประมาทนะครับบ่เป็นจุดในที่แคบๆด้วยครับผม
เอาวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าวเด้อจานเด้อ นี่ครับเป็นตะไลทอนิ้วนะครับของจานลุงนะครับผมมาจากตะการพืชผลนะพี่น้องนี่ สิบแปดเส้นนะครับผมนี่เดี๋ยวมีเวลาครับผมขันปั้นนะครับ นั่น โอ้ใจยาวดีพี่น้อง เกียร์ดิบครับ โอ้มาตรฐานเด้จาน ปัน ปัน ปัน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 
ปั่นแล้วปั่นแล้ว
ปันแล้วเว้ยนั่นเบาเฉยได้นั่น เป่าปันแต่ว่ามันอยากเจยหนี้เพราะว่าปีกมันกว้างจาน ปันมันสิปันลงบนหนิ่งมันได้นะนี่ แต่ว่าก็เบาอยู่พี่น้องนี่เดี๋ยวมีเวลาได้นี่ห้าสิบผมไม่จักนี่ ไฟขึ้นนิ่มดีครับ เบาอยู่เบาอยู่ ยังเห็นชัดเจนครับผม ชัดเจน สามสองตุ๊บ นี่ครับบังที่สองครับ เนียน
ล่มล่มล่ม
ใจยาวใจยาวครับนี่ครับสไตล์หมื่อดิบครับผม บังไฟหมื่อดิบ ฮ่า ฮ่า โอ้ใจยาวขนาดนี้ เกี่ยวดีองศาดีสปีดดีเขาคือช่างรุ่งแห่งตะการพืชผล เสียไปหน่อยหนึ่งนะจานเด้อนะครับปั่นเรียบร้อยครับผม
ปั่นดีกว่า
แม่นแม่นเบาดีกว่าอยู่ ห่วยหัวหน้าซิบเซยมันจังนี่ ควร
โอ้ปั่นดีกว่า
แม่นเบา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 ไปน้ำลมพี่น้องได้ออกจังหวะเลยนี่ นี่ครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> นี่ละคันคันปีกันนี่มันคันมันพีกแล้วมันเศร้าเลยเหรอดิ สามสองตุ๊บนี่ โอ้มาตรฐาน มาตรฐานมาตรฐานครับทีมงาน เดี๋ยวรอส้มของรอเหรียญกินหน่อยหน่อย เดี๋ยวจะลองหู้อ่า สามจุดห้าก่อนพี่น้องนี่ สามจุดห้าสามจุดห้า ขึ้นบ่ดิใหญ่โพดมันแน่นอน ลมนี่เด้ที่ปล่อยมาเอาอะไรจังหน่อย แต่มันรับเนี่ยนะย้อนเลย ของไฟต่อมือพี่น้องตดเป็นตดแต่ละจาก มีเวลาไหม เลี้ยวม้ากงแข็งกิเรบานนี่ เฮ้ยบอกกันกงแข็ง อ้าวต้องพิษหลายๆครับกันแนวนี่ สามมิลก็ถือว่า ยังอยากจวดน้อยนึงอยู่ แต่ก็พอไปได้สี่มิลพี่น้องตัวนี้ ดูใช้มือไว้เลย โอ้สี่มิลนี่พอดีเนาะ สี่มิลนี่พอดีเว้ย ซ้ำนี่แหละครับบังไฟสามหุน สี่มิลได้ เลี้ยวมา เลี้ยวมา ปุ๊บ ยัง สามสองเป๊ะ เป็นอาจารย์ ตดเป็นตดเนาะตามมุน นี่ครับมันเป็นบังไฟตอกมือครับพี่น้อง มันอัดบ่ได้ครับสามหุน จักขี่หาบอกว่าแต่ใจ นี่คือตอกมือนะครับถ้าตอกมือนี่มันจะขึ้นแบบเปิดเปิดเปิดช่วงที่เฮา ตอกแต่ว่าถามว่ามันขึ้นมันก็ขึ้นอยู่ครับบังไฟ สี่มิลได้พี่น้อง สามจุดห้าอยากเดินเร็วจังหน่อยสี่มิลนี่ลงโตนะครับผม เอานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเล่นกินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับพี่น้อง การจุดบั้งไฟการเล่นบั้งไฟนะครับให้อยู่ในความปลอดภัยนะครับระมัดระวังเด้อพี่น้องนะครับผม จุดห่างไกลชุมชนนะครับ
ตัวนี้ต่อบาน เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไฟปล่อยวาวครับ
เอา พอกันคลิปหน้าพี่น้อง <laughs> พี่ครับตัวต่อนะครับ เดี๋ยวจะ ปล่อยวาวเดือนหาเดือนหกระบาดเนี่ย นะครับ เอาเดี๋ยวเฮ็ดเป็นคลิปวาวพี่น้องตัวนี้ สำหรับมื้อนี้ก็คลิปคลิปตะไลครับเอาไว้ทำนี่นะครับผมพอกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวมีบรรยากาศยังกะรอเล่นกินท้ายทอดในชมนะครับผม สวัสดีครับมาทานพี่น้องพูน